สวัสดี พามาทอดหอยค่ะเพื่อนๆทอดหอย ทอดหอย เสียดายไม่มีถั่วงอกไม่เป็นไรใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็ มาทำทอดหอยลองกินดู ก็มีไข่นะคะก็มีแป้งทอดกรอบแป้งมันเนาะค่ะแล้วก็ น้ำมันหอยเกลือพริกไทยเนาะค่ะเกลือนิดนึงพริกไทยเนาะค่ะประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็ ใส่หอยใส่ กุ้งใส่หมึกลงไปค่ะรวมกันไปเลย มา ไฟก็ต้องเปิดให้ร้อนๆนะคะ โอ้ยช้อนพอมีแล้วเนาะงานช้อนใหญ่ๆเนี่ย เอาช้อนนี้ก็ได้มั้ง อุ้ยอ่านร่วงแล้ว เดี๋ยวขอเอาตักใส่นะคะ วิธีจับมือกล้องมือนึงถ่ายมือนึงนะคะ ทอดหอยแมลงภู่นะคะ เครื่องบ่ครบก็บ่เป็นหยังเนาะ เอาใส่สองฟองนะไข่ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะเด้อไข่ เราก็ใส่พริกไทยลงไปเนาะในแป้ง เรามีแป้งแบบนี้เราก็ใส่แบบนี้ ไม่ถนัดจับมือหนึ่งกล้องมือหนึ่งทำ เสียดายไม่มีถั่วงอกเนาะเพราะว่านี่ไปหา ที่ทำงานมันไม่มีมาทุกที่มี โอเคขอตัวไปทอดให้กรอบเนาะค่ะเรามาดูตอนเสร็จกันเสิร์ฟใส่จานพร้อมเนาะค่ะ ใส่พริกไทยเพิ่มค่ะชอบเผ็ดๆ มาค่ะทอดหอยกันนะกรอบๆแซ่บๆพยายามให้กลับด้านให้กรอบนะคะ โอเค ขอพักแป๊บนึงค่ะ พักวิดีโอตักใส่จานเนาะกับกล้องมือเดียวค่ะ แซ่บๆนะคะ ก่อนอื่นก็ดูให้จบคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยอีสานต่างแดน อ่าสาวไทยไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนเสร็จแล้วร้อนหุยๆเลยค่ะ ไม่มี ไม่มีถั่วงอกใส่เราก็ใส่ผักชีลาวแกมนะคะนะแซ่บๆกรอบๆด้วยค่ะเด้อ หอยทอดนะคะ น้ำจิ้มโอ้ยสุดยอด มาขอจิ้มเผ็ดมากเลยค่ะ น้ำจิ้ม โอ้ย อืม แซ่บจ้ะ ก็ลองไปทำกินดูนะคะเด้อเมนูง่ายๆนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นค่ะ เสียดายขาดถั่วงอกแต่ไม่เป็นไรเนาะ โอเคค่ะ คลิปกินก็ไม่มีเด้อค่ะเด้อ ชอบนี่คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ สาวไทยไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะเด้อเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ